ที่เป็นประเด็นที่ทางด้านชาติตะวันตกนั้นเนี่ยออกมาบอกว่ามณฑลแห่งนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องของการ ใช้ ใช้แรงงาน
ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ละเมิดสิทธิมนุษยชนใช้แรงงานในสิ่งที่ไม่ถูกต้องอะไรแบบนี้นะครับ นี่เป็นรายงานให้เห็นเนี่ยนะครับว่าเมื่อวันที่สามสิบมิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ ทางด่วนสายปักกิ่งอุรุมซีซึ่งเป็นทางด่วนข้ามทะเลทรายที่ยาวที่สุดในโลกเปิดให้สัญจรอย่างเต็มรูปแบบนะคุณผู้ชม เส้นทางนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเป็นทางด่วนที่เชื่อมระหว่างกรุงปักกิ่งเมืองหลวงของจีนกับนครอุรุมซีเมืองเอกของซินเจียงความยาวทั้งสิ้นเท่าไหร่รู้ไหมฮะ
เท่าไหร่คะ
สองพันแปดร้อย กิโลเมตรฮะ
โอ้
ความยาวของทางด่วนนะ
โห
สองพันแปดร้อย
ยาว
กิโลเมตร
ยาวมาก
เชียงใหม่ไปโน่นนะฮะ เชียงใหม่ไปใต้สุดเลยฮะ
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยู่ตัดผ่านทะเลทรายเป็นพื้นที่ที่ไม่มีคนอาศัยอยู่เลยห้าร้อยกิโลเมตรฮะ
ค่ะ
คือจากกรุงเทพเนี่ยไปถึงชุมพรนะคุณผู้ชม ห้าร้อยกิโลเมตรอ่ะ
อืม
นั่นคือต้องวิ่งผ่านทะเลทรายทั้งหมดนะ เขาบอกว่าทางด่วนสายนี้นอกจากผ่านทะเลทรายแล้วเนี่ยยังผ่านภูมิภาคระดับมณฑลอีกสี่ สี่แห่งนะฮะก็คือเหอเป่ย ซ่านซีมองโกเลียในแล้วก็กานซูนะครับ นี่ฮะ เขาบอกว่าถ้าไม่มีทางด่วนเส้นนี้เนี่ย ระยะทางจากปักกิ่งไปที่อุรุมซีนั้นเนี่ยก็คือ สามเอ่อ สี่พันหนึ่งร้อย กิโลเมตรนะฮะ
ค่ะ
พอตัดทางด่วนเนี่ยร่นระยะทางไปได้ถึง หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตร
ค่ะ
คือเมื่อก่อนมันต้องวิ่งน่าจะต้องวิ่งอ้อมทะเลทรายไหม
น่าจะอย่างนั้นน่ะนะคะ
นะฮะเขาบอกพอตัดทางด่วนปุ๊บมันร่นระยะทางไป หนึ่งพันสามร้อย กิโลเมตรฮะ
โห
เขาบอกว่านี่ทำให้เป็นถนนที่ไปยังตอนเหนือของประเทศเนี่ยได้รวดเร็วที่สุดนะ
คือ
โอ้นะคุณผู้ชมครับนี่คือคือจีนจริงๆอ่ะ
เนาะ คือเราต้องลบภาพที่หลายคนชอบด้อยค่าจีนนะคะ
คือ
คือตอนนี้เนี่ยเขาไปไกลมาก หลาย ๆ อย่างเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าขีดความสามารถหลาย ๆ ด้านของเขาเนี่ย มันพัฒนาไปไกลกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยนะคะ
ใช่ครับคือ คือเราเห็นว่าเขาตัดถนนผ่านภูเขาผ่านแม่น้ำอะไรต่อมีอะไร แต่นี่ดูสิฮะตัดผ่านทะเลทราย
อืม
นะก่อนหน้านี้เขาทำเส้นทางรถไฟ จากจีนไปยุโรปแบบนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
นะฮะ
โอ้โฮ
คือนี่แหละครับ ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาถึงกลัวเขาไง
อืม
นะฮะถึงกลัวเขา เพราะที่ต้องบอกว่าเขาเป็นมหาอำนาจจริงๆนะ
ค่ะ
ในการที่จะสร้างการที่จะขยายการที่จะพัฒนา
ค่ะ
คือเขาไม่ได้พัฒนาคือคือสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้พัฒนาแต่ประเทศเขานะอย่างเช่นเขาตัดถนนเชื่อมต่อกับประเทศต่างๆมันคือการพัฒนาโลกเลยนะ
ใช่อะอย่างเส้นทางสายไหมอย่างเงี้ยเห็นง่ายๆ
ใช่ฮะ
มันพัฒนาไปกี่ประเทศอะ
คือเขาเชื่อมโลกอ่ะเขาเชื่อมโลกจริงๆนี่ฮะคุณผู้ชมครับ
อืม
เห็นภาพแล้วยังตะลึงจริงๆนะฮะ
โอ้โฮ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะตัดทางด่วนผ่านทะเลทรายที่ยาวที่สุดในโลก
ครับ แล้วทางด่วนคือ สองพันแปดร้อย กิโลเมตร
<laughs> โอ้โฮงั้นบ้านเราก็ไม่เรียกทางด่วนแล้วนะอันนั้นเป็นถนนปกติอะ
บ้านบ้านเราก็คือทางหลวงธรรมดา
ใช่ค่ะเป็นทางหลวงธรรมดาค่ะ
ทางหลวงธรรมดานี่คือทางด่วนฮะ
ค่ะ
เอานะคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันเราจะได้เปิด